สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube ช่อง Art Saradee Channel วันนี้จะขออนุญาตนำโพสต์ Facebook ของคุณทิติพรเต่าทอง ที่ได้กล่าวถึงธรรมะของท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณ วัดพระพุทธแสงธรรม ดังนี้นะครับ พระอริยะเจ้าผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง เดินในเส้นทางอันประเสริฐแห่งตน ไม่ชี้แนะให้เราเดินตกลงไปในก้นเหวมืดไร้แสง จักมีแต่พระมหาเมตตาธรรมอย่างตรงไปตรงมา พิสูจน์ให้เห็นในสัจธรรม ทั้งที่เป็นของโลกและเหนือโลก อย่างละเอียดพิสูจน์ได้จริง สัตว์ทุกตัวเกิดขึ้นพร้อมอวิชชาติดตามประดุจเงา เมื่อไหร่ที่อวิชชาดับลง วิชาย่อมเกิดปรากฏขึ้นมาแทนที่ การตรัสรู้ในพระปัญญาวิมุตติเท่านั้น เป็นวิสุทธิปัญญา ดวงตาเคลียร์ผ่องใสประดุจดวงแก้ว จึงจะหลุดพ้นดับอวิชชาลงได้อย่างยั่งยืนตลอดสาย อนันตการด้วยประสบการณ์ของตนเองที่ได้ปฏิบัติมา โดยน้อมนำไปพิจารณา วิเคราะห์ พิสูจน์ ด้วยปัญญาบารมีที่เป็นสมบัติจริง เราจะสังเกตอย่างง่ายๆ ในพระอริยสงฆ์ อริยบุคคล อริยชน อริยเจ้าทั้งหลาย ที่มีอริยแสงบริสุทธิ์วิสุทธิ์ อย่างแท้จริงโดยการปฏิบัติ กระทำการใดๆในชีวิตประจำวัน อย่างเป็นผู้ตื่นรู้เบิกบาน อย่างผู้อยู่เหนือโลก และใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดาที่ตื่นแล้ว เหนือการสักการะกราบไหว้ บูชาต่อธาตุ สมมุติใดๆ และเห็นได้ด้วยปัญญาเท่านั้น ความจริงที่เห็นเข้าถึงด้วยปัญญา ในสรรพสิ่งจึงถ่อมลงอย่างเป็นผู้ใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ได้ใส่ใจว่าเขาเหล่านั้นจะเข้ามาสักการะบูชาสรรเสริญหรือไม่ ไม่ยินดีในโลกธรรม ไม่สำคัญตนว่าสูงส่ง จนต้องใช้เงิน ปัจจัย ทำการตลาด กวาดต้อนผู้ติดตามลูกศิษย์กันทั่วโลก ความจริงย่อมเป็นความจริงเสมอ พระบารมีแห่งความจริง หรือมหาบารมีในพระสัจธรรมเหนือธรรม ย่อมเปล่งประกายแสงสว่างเจิดจรัส ตามเวลาวาระเสมอ ประดุจดั่งดอกไม้เมื่อถึงเวลาก็เบ่งบานสะพรั่งสวยงาม ตามหน้าที่อย่างเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา ที่วางอยู่เหนือธรรม ธรรมชาติธรรมดา แต่ในจิตอันประเสริฐสูงส่งนั้น ย่อมเห็นไปในการเคลื่อน การตั้งอยู่ ดับลงในสรรพสิ่ง วางเฉยในสิ่งที่สมควรวางเฉย แสดงออกไปในธรรมเมื่อถึงวาระ ถึงเวลาผู้มีจิตเจริญ โดยธรรมชาติ ย่อมนอบน้อมถ่อมตนเป็นธรรมดา ศรัทธาคือกำลังใจ ท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณ วัดพระพุทธแสงธรรม จังหวัดสระบุรี ขอน้อมกราบสาธุด้วยเสียงกล้าว